ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍມາຮັບເອົາໄອ້ເຕີເນາະ <laughs> ມາຮັບເອົາສອງຄົນ ພວກເພິ່ນໄປເຮັດງານນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນແລ້ວເຂົ້ານຳພໍ່ວັນນະ ໄອ້ແຟງກີ້ນຳ ແຟງກີ້ຊິເຮັດຫຍັງນະແຟງກີ້? ໄປຕຶກປາບໍ? ປາຕຶກ ແຟງກີ້ຮູ້ຈັກຄວາມຂະໜາດພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ໃຫ້ຄິວສະບາຍດີຊະລູກ ໃຫ້ຄິວສະບາຍດີກ່ອນເລັວໆ ດີຫຼໍ່ໆກ່ອນ ດີຫຼໍ່ໆກ່ອນ ຄືໄອ້ແຟງກີ້ເຫັນບໍ່ ໄອ້ແຟງກີ້ນະ ພຸ້ນ ພຸ້ນ
ດີແຕ່ປາກ
ຊິໄປຕຶກປາບໍ່ກີ້? ຮະ ດີ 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 ດີກ່ອນ ດີກ່ອນ ພຸ້ນແລ່ນແລ້ວ ເອົາແລ່ນແລ້ວພຸ້ນ ຍັງຄືຍ່າງເຢັກຜຽວເຢັກຜຽວນະ ຂີ້ໄກ່ແອະແອະແອະ ພຸ້ນ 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 ຍ້າຍມາທອງ ຂອງກິນເຮົາທອງ ໄກ່ ໄກ່ ອຸ້ມ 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 ອຸ້ມ
ຂີ້ໄກ່
ນັ້ນ ມັນບໍ່ໄດ້ຫ້ອງນ້ຳພຸ້ນເຕີ ອຸ້ມຫຍັງນະ ໃຫ້ຂ້ອຍ ອຸ້ມເຮັດຫຍັງບັດນີ້ຮະ ຢຽບຂີ້ໄກ່ຢູ່ໃສເດ ໄປລ້າງໃນຫ້ອງນ້ຳກໍວ່າແນ່ ເອົາດອກມວຍ
ປາຂາວມັນເນາະ
ປາແມ່ນ້ຳຂອງລາວຊື້ມາມື້ວານນີ້ ໂອ້ຍ ແພງປ້າ ມັນກໍຫອມປ້າ ພຸ້ນ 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 ເຂົາກໍໜ້າອີ່ມແລ້ວບໍ່ນີ້ບໍ່ ເອົາເລີຍ ມາກິນເຂົ້າແມ່ໝວຍ ມາ ມາພີ່ນ້ອງມາ ກັບເຂົ້າ ມື້ນີ້ພໍ່ວັນເຮັດ ເຮັດແລ້ວກໍຢາກຮ້າຍໄປພ້ອມວ່າຂ້ອຍບໍ່ກິນເຂົ້ານຳເພິ່ນ ເພິ່ນວ່າ ອ້າວ ຢາກເດ້ເນາະ ອີ່ນີ້ກະເນາະ ຈັກເຮັດເຫ່ຍຈົນໝົດແລ້ວບໍ່ ອັນນ່າບໍ່ ໂອ້ຍ ໄປຕາຍອັນນ່າເລີຍໝວຍເອີຍ ມາທອງ ມາ ມາ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ
ສະບາຍ ເອົາຈອກອາເມຊອນມາດ່ວນໆ ຊື້ແຕ່ໂອຫັ້ນ ຫຼັກສາມມາແປະໄດ້ນີ້
ນ້ອງນັດກໍມາແຕ່ໂຮງຮຽນ ແລ້ວກໍໝູ່ເພິ່ນພຸ້ນໄດ໋ ໝູ່ເພິ່ນກໍອາຍ ໂອ້ຍ ໂບ ບໍ່ຕ້ອງອາຍດອກລູກ <laughs> ນ້ອງນັດ ຂອບໃຈລູກ ຂອບໃຈ ໝູ່ນ້ອງນັດ ໄປເສັງບໍ ຫຼືໄປຂຽນຄະແນນມາ ໂອ້ເນາະ ພຸ້ນ ວຸ່ນວາຍກະຫາຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ໃຫ້ຄິວເຮັດແລ້ວພຸ້ນ
ຊົ່ວໄວ້ກິນກ່ອນເຮັດວຽກຄືກັນ
ນາ ພໍແລ້ວ ເອົາໄປໂລດສູນະ ເອົາໄປ ແມ່ນຄວາມອີໝອຍ ໃຫ້ເຂົາໄປກິນຢູ່ໝ່ອງເຂົາເຮັດວຽກເຮັດງານເຂົາ
ກູເຫັນແຕ່ມຶງແກງຫັ້ນແກງນີ້ນະ
ໃຜນັ້ນໃຜ ສະບາຍດີເວົ້າດອກ ດີ
ມັນກໍເປັນ
ຊື້ເອົາໄປກິນຢູ່ໝ່ອງເຮັດວຽກ ບໍ່ ບໍ່ກິນໂລດ ບໍ່ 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 ເອົາໄປກິນໂລດຫຼາຍ ສູຫຼາຍຄົນ ເຮັດວຽກເຮັດອັນນັ້ນເນາະ
ວຽກງານກະບາບມັນ
ກະບາບເຂົາ ນັດມາກິນເຂົ້າລູກມາ
ກິນກ່ອນເດີ
ກິນໂລດນະ
ຄິວເອີຍ ນະ ເຈົ້າຈ້ຳປ້ອນໃສ່ປາກນ້ອງແດ່ ບໍ່ແມ່ນນະສາວບໍ່ຢາກປ້ອນນະ ມັນບໍ່ກິນ ຄັນຂ້ອຍປ້ອນໃຫ້
ຄິວເອີຍ
ດຽວ
ຕັດຜົມໃໝ່ບໍ່?
ເບິ່ງຂ້າງນ້ອຍໄດ້ຫຼາຍເດ້ປານ
ທີ່ຕັດຜົມມາໃໝ່ບໍ່?
ບອກມັນ ມັນກິນຄັນເຈົ້າປ້ອນ
ມາໝ່ຳບໍ່? ໄກ່ ໂດຍໄກ່
ໄກ່
ເບິ່ງເດີກ້ອງນະ
ຄິວ
ຍາກຕັງເລີຍນະ
ນີ້ ນີ້ຄິວກິນເຂົ້ານີ້ ມາໝ່ຳຄິວ ມາໝ່ຳ ມາໝ່ຳ
ເອື້ອຍເຮັດວຽກເອື້ອຍຊິ ເອົາກິນເອົາເຂົ້າກ່ອນ
ຈັບ ຈັບ
เรียกว่าทุกคนบ่
เอาข้าวจ้ำอ่ะ
คิ้วก็กินข้าวบ่โอ้โหเพิ่นกินข้าว
ข้าวแล้วเอาข้าวจ้ำเอาข้าวหันจ้ำมามั่มนั่น
เด็กกระติบข้าวอีกท้องมาอีกแน่
หมดแล้วแต่มื้อนี้
เออมาน้อยบ่กระชานมาอีกเด้อข้าวเด้อ
แบบเดียวก็อ่อนอยู่นี่
เออข้าวงามอีใจ
จ้ำกินเด้อคิวเด้อ
เอ้ยทำมัมเด้อ มาให้ทองเลย
เออบักหลาเก่งเด้อบักหลาจ้ำกินเด้อก้างน้อยบ่อยากให้หลายตาเนี่ยน้อยๆเนาะ
มามาจองมากิน
ตั้งน้อยนะ
ก้างหลายได้
ต่างหน่อยเนี่ยหลายได้เบิ่งเด้อ
อืมฮะ
แถวคุณพ่อมันจะมีกล้ามันก็จะพึกหลายหมอย
เออเบิ่งมันก็บ่ได้มีแถวนี้นี่เจ้าก็สัง
เนาะ
นี่เอากิน
มันอยากกินบ้ากินบ้าจะ
เอากินไหม บุ้งบ่มีได้บุ้งบ่ให้วนบุ้ง บวง แปลภาษามันจำมันปัญหาของมันเดียว
มาแม่ทอง
บุ้งบุ้งบุ้งบอก
อิ่มคักแล้วบ่น่า
บ่เอา
เดี๋ยวนะ
บ่ กูอยากยุ่ง
โอ้ไปหับงานบ้านดอนปลาไหลบ่มีผู้ชายสาวบ้านดอนปลาไหลบ่เฮ้ย
นะ มีบ่ผู้แสบผู้สาวน่ะ
ทำมาแล้วนอนไผนอนเรานะบ้าน
บุ้งบุ้งบุ้งนี่เนี่ย
ตักเอาโลดท้องเออเข่าท้อง
หักสาวบ้านนอกก็งามได้นอนนั่นน่ะเนาะ
มาเข่าบ่หลายบ่ท้องมื้อนี้
เขาก็งามเลยบ้านนอกนะ
โอ้เขาก็สะอาดสะอ้างได้แถวนะมัน
มา เออ
มันความมันว่าเลยงามอยู่ได้เขากัน
นั่นล่ะ
บ่ได้แม่นบ้านนอกพอปานใด
ดอนปลาไหล
นี่นะโดนปลาไหลไก่นี่นะ
ในวงบ้านเดือนเล็กซิปนี้
เออ
กินอย่าเฮ็ดเอานั้น
มาม่ำก่อนเลย
เกาอีเลยกินไก่เกา
เกาเกาเกา
เกาหยัง
เกา เกาก็บอกหมูเกา
เกาหยัง
เอาไว้เนี่ย
เกาหยัง
เออเจ้าผมเอง
มึงกรอบว่า
บ่แม่นดอนปลาไหลบ้านปลาไหล
แล้วทองสมพักอยู่อ่ะ
ปลาไหลต่างหากดอนปลาไหลต่างหากบ่
แม่นแต่คนละแนว
ลูกก็แอวเลยมะ
โอ้ยกูว่าลูกมึงใกล้กูหรอกกูย่าน
แนวเลย ให้มันกินเฮ้ยสัตว์เฮ้ยต้นมันได้มันหากินเองมัน มันไป
เกลือหาบอกเกลือใกล้กูกูย่านนะ
ยาก
รีบไปท้องกันมาไหมลูก
โชค
ตัดกับกู เฮ้ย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 
กินข้าว
งานฮานบตีเอื้อย
บ่ตี เบิ่งเบิ่ง บ่ตีเด้อ
อ้า
บ่ตีบ่ได้
มันเก่งเนาะฉลาดเนาะ
วอย่าเฮ็ดเอื้อยนัดแหมแพงนัดขอโทษนัดไปหอมแก้มก่อน
ตีบ่ได้
ของแก้ใบนัดก่อน นัดนะครับ
โทษ พูด
ขอโทษเดี๋ยว มันเก่ง
ขอโทษเนาะ
เออบอกกันกินเก่งได้
พยายามเลยได้นะ
หน้าเออ พยายามมันบ่ได้เด้อบอกนะมันตกหน้าเลย
เออน้อยๆเนาะ
เออขาดกะลีมันน่ะ
มันนี่เป็นกิโลได้ไหน
มันน่ะฉลาด
กินมาม่ำรถฮะ
มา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 
เออ เอองูงูเนโน่บ่แม่นกินเออปลา
ปลา
ปวดเช็ดเฉยๆ
แซ่บบ่
แมวกับแอวอะไรเนาะ บ่ฮู้ว่าบ่มีขาวจะไปซื้อมาไหนมาทางแดง อยู่กับเพิ่นนี่
มันรอมันมาหน่อย ส่งมาหลายนะ มึงเห็นอยู่คนมาหลาย
เจ้าบ่ขาดแขก
เพื่อนเขา เพื่อนเขาบ่ได้ขาดแขกขาดคนใด
จะต้องมารถเผื่อรถ
บ่ได้ขาด มึงแรงกับบักเพชรมาอีก
ฮะฮะ
นั่น
ไปหยัง
นั่งรถมาแล้ว
ไปหยัง
มาอย่างเสียพาสปอร์ตฮะ
มาแจ้งเสียเห็ดใบแจ้งเสียสิเริ่มเห็ดใหม่เลยกูว่าให้เขาเห็ดให้มึงโลด4,500 5,000กันเนาะหมวย
บ่ได้เฮ็ดเอง
แต่คือตัวเองเก่งอะ
เก่งมันกระดนหน่อยเอ
เล็กน้อยนะบ่มีแข้งบ่มีขาเขาขี่เสือเขาไม่ได้ออกไปง่ายๆเนาะคนลาวเนาะ
้ยมันดน ก็คือคนไทยเขามาตรฐาน
คนไทยเขาโอเค
คนลาวคนหนึ่ง
เขารักกันเป็นหลักการคนลาวมีสอดโต๊ะนะคะบอกไว้ก่อน
บักเพชรนะมันยากสิได้สัมภาษณ์ถ้ามันบ่ผ่านในหน้าเด้อ
โดยโดย
มันเขามาผ่านในหนาบ่มีทาง
เขาบ่ได้จับเอกสารมาอ่านดอกเขาบ่แม่น3-4มื้อมานอนถาม
เขาห้องเขาแล้วห้องเขาแล้วมันบ่ผ่าน
อืมกินอยู่
กะความหมายนั่นแหละบัดนี้เพื่อใบแจ้งเสียมาเริ่มใหม่เพิ่นสิมา
คือกินอยู่
สัมภาษณ์อันนี้หั่นนะ
ถ้าผ่านก็แล้วหรอบ่ะ
มันยาก กะแล้วแต่ความหมายมันอยากดนค่ะมันหมายเขากินน้ำกินในอยู่ในน่ะ ก็ซ้ำมันจ้างคือเก่า
มันสิให้มันสิให้มันเว้าอ่ะ
ให้ก็ 3-4แสนพุ่นเขาเอาน้อย
ก็ได้
เอาคิวตกเด้อ
ให้เขา 3-4 แสนให้เขาเงิน3-4แสน ย่านใช้เงิน3-4แสน ไม่อยากเชื่อเงินเลยมึงพังความหมักเบ้หาสอนมันนัดเอาน้องเนี่ย
โอ้โอ้ กอดเอาในละ
ตีน มึงพังก็เป่าเบ้นะอย่าไม่ต้องไปหาเขาดอกมันคือทอดตีมันกูย่านแม่งว่ะ
หาอีทองนี่ไปหาอีทอง ผลงานมันเป็นอะไรนั่งรถไปรถมา ผลงานมันเป็นอะไรได้นั่งรถไป
นั่งรถมา
เงินให้เสียหลายเที่ยว
มึงรีบหานั่นนั่งรถมากูสิพามึงเข้าไปกับอีมวยกูบอกฮะ
คิวคิว มันยากมันเชื่อเลยมันหลาย
เขาบอกมีคำเบี้ยงของเขาคันอันคันบอกผ่านนายหนานะเขามีคำบอก
เฮาอะมันคนเคยเล่นเคยเห็ดแหละคนเฮาอยู่ในเนี่ยมันมีบ่มันว่าบ่มันสุดซะไป
เขาหูจักไปมันแล้ว
เฮาก็มันสิกินลูกกินหลานค่าจ้างเขาคนเฮาบ่เอาดอกเนาะ
แม่น
กันยังเก่งก็ใส่แต่น้ำมันให้เจ้าพามาเจ้าพาเข้าไปแล้วก็ยาบ่ได้ว่าหยังดอก
นั่นล่ะ
พอพานางทอยไปเปิ้นยังซื้อเองก็บ่ได้ว่าหยังได้น้อยใส่แต่น้ำมันรถ
แม่นล่ะ
เงินน่ะยืนนี่เอาหงเองได้
ให้ซื้อให้ร้านสั่งคุณ
ใช่
เนาะ
แม่มันจะให้แม่มันกระโปดนะพาไปจนเมื่อยใส่แต่น้ำมันรถไปซื้อเขากินแน่
มันโคตรโทษมันแม่ว่ามันแม่บ่เป็นรักแม่มันนะมันบอกแม่มันได้
โอ้ยมันบ่ได้ปรึกษาหยังบ่ติดอก ก็แบบ
มัน
แม่มันกับคันปรึกษากันกับ
เบิดแล้วเขาเอาแล้วมาเป็นมันนี่แล้วมึงเบิ่งแล้ว
อย่านะพอละ
และนั่นแหละทองเอ้ยมึงมาเขาน้อยมึงก็นั่นแหละ
จะไปกินใหม่เนาะทองเนาะ
ยังไงมึงบอกแซ่บใช่ป่ะเนี่ย
อย่ามันแล้ว
เอาออกนั้นมึง
มันบ่มีบ่มีเนาะ
โอ้ยคนก็อยากเนี่ยก็อยาก
บ่เว้าน้ำแม่คันเว้าน้ำแม่ชวนแม่ไปแล้วก็ไป โตมันเองหั่นโอ้ยปุบปับปุบปับเองเข้าหาแม่ได้บ่เข้า ขนาดแม่ติดกับคนต่างห้องมันยังบ่ใกล้เลย
บอกนั่นบอกเฮ้ย มึงโทรถามอีหลังดู
โตซะแล้วว่านี่หาโตบ่ติด แต่มันชวนแม่มันบอกว่าอย่างนั้นแม่มันเลยแม่มันเลยเห็นหนามเด้อ
เอาเลยทองเด้อ เอากินขึ้นมันแคบเลยเฮ้ย
แม่หลังเราจมเป็นห่วงลูกเราอยู่ไหน
บอก
กูจะขี่รถจักรไปหาอีปอยก่อนแล้วว่าแม่มาตากระบาด อยู่ท่าพนมพู
ให้เราแม่เขาบ่อยากเป็นรักเนี่ยเขาไม่แต่อันนั้นอันนี้มันหล่อนมันคือเนี่ย
อีปอย50 บาทจะเบิ่งเด้อ
มันซ้อนอันนี้เท่าเอาไป แล้วไปเท่าก็ไปเท่าตรงนี้กัน
กูเชื่อแล้วอันกูไปตามกูยังบอกมันอย่าโทษแม่มึง เอ้ยมึงฮะ
โทมันบ่โทรหามึงนะ มาเจ๊ก่อนมาก่อน
บ่โทรก่อน บ่โทรก่อน
เยอะ
แน่
บ่แม่นก่อนสิของกินน้ำเจ้า
มาเข้าน้ำพี่น้องเนี่ยมึงกินหมูเอ็มข้าวเจ้าให้กูนัด ท้องของเจ้ามาไป บอกมึงแล้วมึงกินข้าวเจ้ากันนั่น
ไปนำกันนำดื่มเขายังซื้อกินเอง
มาเข้าบ่เบิ่งว่าแขกเพื่อนเฮามันแขกบ่ขาดแขกขาดคนเนาะ พี่น้องผู้นั้นมาผู้นี้มาเฮือนก่อยนะพี่น้องบ่ได้ขาดดอก โอ้แซวซุ่มแซวกันคืนนี่ก็อันๆอยู่คืนกัน
กูมือเหมือนสิเด้อ
เต็มโอ้ก้างเลยลูกละ
ไอคิวอย่าเด้อ
ก้างเลยลูกเด้อเอ้ยเก่งอะไรเอ้ยแพงเด้
จ้างพันธุให้ได้ เขาจะมาชุม
ทองเห็ดกูแล้วบัดนี้
อย่ามันนะ
อย่ามันก็บ่ได้ให้ดอกมันก็บ่อิ่มคือกันนั่นแหละมานะแม่ทองเขา
อย่ามัน คิวเจ้าสิตก
เออจบไป หนึ่งห้อง
เอาไปส่งมา ว่าคิวดื้อเฮง งั้นเอาไปลิ้นไป
ไปไป ไป ไป
ไปกินซื้อขนมเอื้อนนั้น
ไปใช้เงิน 10,000 ทำไมลงไปทองไปซื้อเข่ากัน
ไปซื้อนม
บ่มีนะมีแต่3,000เงินโอนนะมีอยู่ยอมรับ
ไป นั่น
ไป
คุณไปเอาเงินแม่ท้องขึ้นไปเอาเงิน
เงินเป็นใบเนี่ยบ่มีอะไร
ไป
ไปท้องไป
อย่าเฮ็ดเอื้อยนัด
อย่าเบิ้งเบิ้งตีมือเบิ้ง
ท้องกินบ่อิ่มดอกเพื่อเขาสิหนึ่ง
เบิ้ง
เงินในกันนะครับย่างกูนะเด้อเขาซื้อขนมก่อนเด้อ
บ่ตีบ่เห็นเด้อ ตี บ่ตี
ซื้อมาโลด
อีนัด
เอาไปซื้อข้าวอีกก่อนพี่น้อง
บ่ตี บ่ตีบ่ตี
เอาพ่อซื้อเรื่องเขาไม่ได้ให้ดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ตี
ไล่ไก่เนี่ยมันตีกันนางจนมัน
เชอะเชอะ
คิวเมืองไก่ตีกันค่ะ
เขียวพูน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  เอาออกแยกออกกัน
สองโต้นี่ครับพี่
มันเห
ลูกไก่
ลึกกันเลยเนาะ
ลน
ตีเนาะ
ดูเดือดแห้งเลย นัดมือได้สุเสง
หนา
นั่นแหละเนาะ
เล่นหนาเล่นหนา เชอะเชอะ
แล้วจิไปอยู่บ่เสิร์ฟในอีวานน่ะ พอมึงไปใช่
เงินนะ
ไปโหลดมาเลยไปเสิร์ฟซื่อๆเขาบ่ได้เสียหายจัง
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับอันยังออเดอร์จน
ท้องมันต้องการมึง คำเอื้อยนัดแล้วมันบ่ต้องการเอื้อยเอาไปกัน
ไปเอาไอ้นัดไปลูกไป
ป้าบ่มีดอกอย่ามาเอิ้นป้าป้าไปแปะในข่อยบ่ได้ยินในหูข่อย
ไอ้ช้างบ่
มันสิมาป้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 านี่มีแต่มาม่าแต่ป้ามือใหญ่รถนี่
มาม่าใส่ฝ่ามือนี่ฝ่ามือใหญ่เลยที่ช้างแพง
วางใส่เจ้า ก็บอกมาบัดไปโลด
ไปใช้
พอเฮือนมันเอิ้นป้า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 เป็นมือเอิ้นพ่อมันพ่อมันดุขานขยามันขานโลดกูว่า
พี่น้องป้าหอมป้าพุ่นได้
หอมมาได้
แพงเด้ แม่
โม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 
เอาก็ไปซื้อข้าว ห้างใกล้ๆอยู่รถท้องเด้อ ซื้อแน่ข้าวโลนึงโลเท่าไหร่เกิด ทำไรก็เอา20,000มาโลด หน้าเขาน้อยพี่น้องนะอาละวาดกันอยู่เนี่ย
เพื่อมันไปมากับอิ่มนะเขากินหลินเฉย
ยามันอิ่มแต่ใครแน่
บ่ได้อันนั้นจริงจังปานใดเนาะ
โอ้ยยัง แม่มันอิ่มนะ อยากกินข้าว มันแซ่บมันนัวครับมันนัวเนาะ
คิวขึ้นไปนั่งลิ้นกันนัดไป เป็นวัดตามมือ
นี่หนังหัวนี่หนัง มันใกล้อีท้องบ่เอออันประดันไปใกล้ไอติมบ่
กินไปมองเรียน
โรงเรียนบ่ได้เข้า เขาบอกโรงเรียน
ไม่สิจักเนาะ
มัน แมวจะกัดเจ้าไหน
โอ้ยกินยังกับคาเขียวเบื่อแล้ว
เดี๋ยวเผาเข้ามาก่อน
อันนี้อ่ะมึงอยากอะไรกันอ่ะ
เทอยู่พื้นเด้อบ่ใครคิวมันเหยียบเด้อเนี่ยนะมวยอยู่ดินน่ะ
มอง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 
ให้คิวเหยียบเด้ออยู่ในหันเด้อเอออยู่พี่กล้องที่มันจังบ่เหยียบน่ะ เออ ไปแม่ไปกินน่ะนั่นเออโอ้ย
เอาเทให้บัดเชยอยู่
มันบ่ทานไก่ทานเป็ดเนาะ
ไก่สวยกินมัน ต้มผักคันเองเนาะ
บ่ซื้อเอาได้
ต้มผักอยู่เชโนแซ่บเขาคันเนาะบ้านเขาเนาะ
เขาขั้นแท้กินแล้วก็พักอีหึมอีหึมเนี่ย
มันนัว
มันลุ่มมาเล่มเนี่ยนะแซ่บแต่นะ เป็นยาแต่ได้อย่างนั้น เดือดไป เงินนะไอ้เด้อ
โอ้ยเจ็บเลยแขว เออได้รถประกอบโต้แพ็กกี้คิว
เออได้รถนะให้คิวไปเออไปขี่เขามาออโต้ไป ออโต้มันเมื่อผู้หาใส่กับ
หาใช้แล้วเห็นแล้ว
แม่มัน โอ้พี่น้องเอ้ยคลิปนี่เออกระถึกเลิกน้องเนาะลาไปก็เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าทุกคนเด้อ